สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2568 โดยช่องททบ 5 ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนิน ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกา โดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรพร้อมทีมงานก็ประกบคู่มวยไว้ล่าสุดตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 นรสิงห์ลูกนเรศวร เจอกับคู่ปรับเก่า อาซีดเอราวันพิกัด 112 ปอนด์ คู่ที่ 2 บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม เจอกับชายใหญ่วอสุขสันต์พิกัด 115 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่รองน้องคู่เอก เพชรบุญชอบสภาราช เจอกับแสนเฮงลูกหนึ่งอุบล พิกัด 137 ปอนด์ ส่วนคู่ที่ 4 คู่เอกประจำอาทิตย์นี้เป็นราชเดชทีเอ็นมวยไทย เจอกับคู่ปรับเก่าสองพยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บางไผ่พิกัด 124 ปอนด์เท่ากันครับ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึก ท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ทั้ง 4 คู่หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก 24 PY ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก 24 PY ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @24PY @24PY จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1นรสิงห์ลูกนเรศวรเจอกับอาซิสเอราวันพิกัด 112 ปอนด์ นรสิงห์ลูกนเรศวรหรือว่านรสิงห์วจักรวุฒิอายุ 15 ปีจากหนองบัวลำพู ก็ซ้อมที่ลูกนเรศวร ส่วนสูงนี่ 169 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือดี อาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้าย เหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคง ล่าสุดนี่ ก็นี่แหละครับ เอาชนะคะแนนอาซิดเอราวันได้ที่ช่อง 7 สีเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินก็เป็นซาอิดเอราวัน อาซิดเอราวัน 16 ปีจากนราธิวาสก็ซ้อมที่ เอราวันครับ ส่วนสูง 172 ก็เป็นประเภทเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน ปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์มล่าสุดก็มีชนะน็อกยก 2 โบวี่นกขมิ้นมวยไทยที่ช่อง 7 แล้วก็นี่แหละครับแพ้คะแนนนรสิงห์วาจักรวุฒิที่ช่อง 7 สี ครับรูปเกมที่เจอกันมาที่ช่อง 7 ก็เป็นหลังการถ่ายทอดนะครับ ก็เป็นแบบนอกกับในซ้ายกับขวาไฟเตอร์เจอฝีมือ นรสิงห์นี่ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเสียบดักแทงวงนอกดีกว่า ส่วนน้ำเงินอาซิด เอราวัณเดินเปิดเกมปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน เบียดกันคู่ขี้สูสีครับ ผลที่สุดเป็นนรสิงห์เบียดเอาชนะคะแนนได้แบบคู่ขี้สูสี วันนี้มาเจอกันใหม่ครับ จากช่อง 7 มากลางคืนบ้าง มาราชดำเนินบ้างครับ สำหรับตัวผมมองว่าน้ำเงินอาซิดเอราวัณครับ จะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่า เดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตี จะแซงเอาคะแนนจะแซงเอาชนะคะแนน นรสิงห์แก้มือล้างตาได้ในที่สุดครับ ผมให้น้ำเงินอาซิดเอราวัณเป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 2 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 2 กันเลยครับบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มเจอกับชายใหญ่วอสุขสันต์พิกัด 115 ปอนด์ บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มอายุ 21 จากกาฬสินธุ์ก็ซ้อมที่ทีมงานคนจัดครับซ้อมที่ เพชรเกียรติเพชรส่วนสูงนี่ 168 น้ำหนักปล่อยๆ 57 ชกมาประมาณ 50 ครั้ง ประเภทเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าลุยแข็งแกร่งแข็งแรงครับ5ไฟหลังนี้ชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังมีแพ้คะแนนไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ที่วันลุมพินี ชนะน็อกยก 3 รวยชัยพอพิมพ์อ่อนที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดพัฒท่าแพ้คะแนนในฮอกราชานนท์ที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินชายใหญ่วอสุขสันต์อายุ 20 จากเพชรบูรณ์ก็ซ้อมที่วอสุขสันต์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ส่วนสูง 169 น้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลกรัมชกมา 60 กว่าครั้ง ประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี ดักสัตว์แข้งเตะขวาต่อยขวา บูดูดันขยันออกอาวุธ แต่ว่าแรงปลายไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่นะครับ5ไฟหลังนี่มีชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังมีชนะน็อกยก 2 เพชรศิรินทร์ออสสิทธิ์ออสพิบูลที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร แพ้น็อกยก 3 ไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดแจ้งเกิดไว้เอาชนะคะแนนสันติเล็ก พยัคฆ์อุบลที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้ แดงบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มอายุ 21 เป็นรุ่นพี่ 1 ปี ส่วนสูงนี่พอๆกัน แต่ว่าเวทปล่อยๆมากกว่าคู่ชก 2 โลครับ ประเภทไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดต้นๆนี่มีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อน ส่วนน้ำเงินชายใหญ่วอสุขสันต์ ประเภทฝีมือตั้งรับจับทางเหลี่ยมเชิงดี แต่ว่า แรงปลายไม่ค่อยมั่นคงอย่างที่บอกครับสำหรับตัวผมมองว่าบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มครับจะอาศัยอาวุธที่หนักแรงกว่า สิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าจะเบียดเอาชนะชายใหญ่วอสุขสันต์ได้ท้ายๆหรืออาจจะไม่ครบยกก็มีโอกาสไม่น้อยครับ คู่นี้ผมให้แดงบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 3 คู่รองครับ เพชรบุญชอบสภาราชเจอกับแสนเฮงลูกหนึ่งอุบลพิกัด 137 ปอนด์ มาดูทางด้านมุมแดงครับเพชรบุญชอบสภาราชอายุ 24 จากบุรีรัมย์ ก็ซ้อมที่สภาราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับส่วนสูง 176 น้ำหนักปล่อยๆ 66 กิโลกรัมชกมา100 กว่าครั้ง ประเภทซ้ายครบเครื่อง นอกได้ในเหนียวแน่นเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน ปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกล้าแลกกล้าลุยเก๋าเกมกระดูกดี แต่ว่าฟอร์มการชกยังอยู่ในช่วงขาลงครับ5 ครั้งหลังชนะ 1 แพ้ 4 3 ครั้งหลังมี แพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่ศึกจิตเมืองนนท์แพ้น็อกยก 3 ด่วน 1 ชูทางด่วนที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดเอาชนะคะแนนแสนเฮงลูกหนึ่งอุบลที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินแสนเฮงลูกหนึ่งอุบลอายุ 23 จากอุบลราชธานีก็ซ้อมที่สิทธิ์หนึ่งอุบลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ส่วนสูง 172 น้ำหนักปล่อยๆ 68 ชกมา 60 กว่าครั้ง ประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีมีลุกขึ้นตลอดปอดใหญ่ปลายแรง ก็ยังอยู่ในช่วงขาลงเช่นกันครับ5 ไฟหลังชนะ 1 แพ้ 4 เท่ากัน 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร แพ้น็อกยก 3 ช้างศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่รายการ RWS ราชดำเนิน ล่าสุดก็นี่แหละครับแพ้คะแนนเพชรบุญชอบสภาราชที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น รูปเกมที่เจอกันมาเมื่อต้นเดือนอย่างที่บอกครับเป็นแสนเฮงครับเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวา ส่วนเพชรบุญชอบดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวยเบียดเอาชนะแสนเฮงได้แบบคู่ขี้สูสีแบบคาใจของฝ่ายแสนเฮง เพราะว่า ไปชกในทีมเยือนในถิ่นของ เพชรบุญชอบนั่นเองนะครับวันนี้มาเจอกันใหม่ในเวทีกลางเวทีราชดำเนินครับ ซึ่งก็ชอบมวยเดิน แต่ส่วนตัวผมยังมองว่า เพชรบุญชอบจะใส่กระดูกมวยเหลี่ยมมวยทางซ้ายดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงจะเบียดเอาชนะแสนเฮงย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ คู่นี้ผมให้แดงเพชรบุญชอบสภราชเป็นวรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ มาถึงคู่ 4 คู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับราชเดชทีเอ็นมวยไทยเจอกับ2พยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บังไผ่ 124 ปอนด์เท่ากันครับ ราชเดช TN มวยไทยอายุ 23 จากจังหวัดอุตรดิตถ์ก็ซ้อมที่ TN มวยไทย ส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัมชกมา100กว่าครั้ง เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมกระดูกดี 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังมีแพ้คะแนนโปเยแอดสันปะตองที่ช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมนที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดแจ้งเกิดไว้เอาชนะน็อกยก 4 แสนวลิตพอหอมกลิ่นที่ศึกท่อนำไทยเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินสองพยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บางไพอายุ 18 จากจังหวัดสมุทรปราการ ก็ซ้อมที่ JP Power ครับ ส่วนสูงนี่ 177 น้ำหนักปล่อยๆ 58 ครึ่ง ชกมา 70 กว่าครั้ง ประเภทฝีมือครบเครื่อง ดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็ว IQ ได้ปลายมั่นคง 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยก 2 เอกลักษณ์สสมาร์กาเมนที่วันลุมพินี ชนะคะแนน ซาลาวัตอิซาเอฟที่รายการ RWS ราชดำเนิน ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนชาติพยัคฆ์ลานาวอเตอร์ไซด์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่แบบคู่ขี้สูสีครับ ครับทั้งคู่เคยใช้บริการกันมาหนึ่งครั้งเมื่อสิงหา ปี 68 ที่ผ่านมา ที่ศึกมวยไทย ที่ศึกมาตุภูมิมวยไทยนะครับจังหวัดเชียงราย เป็นฝ่ายทางสองพยัคฆ์เบียดเอาชนะคะแนนมาได้ แบบค่อนข้างจะขาดลอยท้ายๆนะครับ วันนี้มาเจอกันใหม่ในเมืองกรุงนะครับ ดูจากฟอร์ม 3 ครั้งล่าสุดนี่พอๆกัน แพ้ 2 ชนะ 1 วันนี้ต้องแย่งกันเกิดอีกรอบหนึ่งครับ แดงราชเดชสายผ่านตลอด ส่วนน้ำเงินสองพยัคฆ์รุ่นน้องได้สูงได้ลอย ดักสัตว์แข้งเตะขวาต่อยขวาฉลาดรวดเร็ว สำหรับตัวผมมองว่าสองพยัคฆ์จะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่า ดักสัตว์แข้งดักเสียบดักแทงจะเบียดเอาชนะยำแค้นรุ่นพี่ได้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมให้น้ำเงินสองพยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บางพายเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว คู่ขี้สูสีครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ทั้ง 4 คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบ หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำสินค้าอุปกรณ์กีฬามวยไทยครบวงจร ซึ่งทาง YouTube ร่วมมือกับแอป Shopee ให้บริการสินค้ามาตรฐานบริการดีราคาย่อมเยา นักมวยหรือว่าหัวหน้าค่ายทีมไหนสนใจก็ลองเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้ตามลิงก์ที่ปักไว้ข้างล่างนะครับ ไปกันครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ประจำอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคมปี 68 นี้ครับ คู่ที่ 1 ผมให้น้ำเงินอาซิดเอราวันเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว เข่าแรงแซงปลายๆครับ คู่ที่ 2 ให้แดงบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว หนักแรงเร็วสายต่ำทำงานครับ คู่ที่ 3 ให้แดงเพชรบุญชอบสภาราชเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว สายผ่านตลอดเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ 4 ให้น้ำเงินสองพยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ ลูกเสด็จแม่บางไพเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว เชียร์มวยตัวใหญ่แม่ยายแม่ด่าครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ค่อยตามกันครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ